มีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านบริเวณอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพบว่ามีการลักลอบทิ้งกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทีมข่าวของ Thai PBS ก็เคยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วครั้งนี้พบว่ากำลังทำให้น้ำเสียจากโรงงานปนเปื้อนสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะคะและน่าจะสร้างผลเสียหายต่อพื้นที่ในบริเวณนั้นโดยเฉพาะการทำเกษตรกรรมค่ะติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
รอยขุดแนวคันกั้นน้ำเพื่อปล่อยให้น้ำเสียไหลผ่านไปยังที่ดินอีกแปลงหนึ่งคือสภาพที่พบระหว่างการตรวจสอบพื้นที่ของบริษัทโกลเด้นเวลจำกัดซึ่งถูกร้องเรียนจากชาวตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีน้ำเสียไหลไปปะปนในแหล่งน้ำทำการเกษตรของชาวบ้าน การขุดลอกคันกั้นน้ำทำให้น้ำเสียไหลผ่านแนวคันมาติดแนวถนนขั้นกลางเมื่อสังเกตอีกฝั่งของถนนมีร่องรอยการพังทลายของคันดินเช่นกันคล้ายถูกกระแทกด้วยแรงของน้ำ ห่างจากจุดที่คันกั้นน้ำถูกขุดประมาณหนึ่งร้อยเมตรคือจุดที่เทศบาลตำบลปากน้ำพบร่องรอยการทิ้งน้ำเสียในพื้นที่ที่มีหินขนาดกลางหลายก้อนกองอยู่ริมบ่อ และมีท่อพลาสติกวางอยู่ที่ขอบบ่อ เจ้าของที่ดินแปลงนี้อ้างว่ามีบุคคลภายนอกลักลอบนำของเสียมาทิ้งน่าสนใจว่าเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหนึ่งปีก่อน ถ้ามองจากมุมสูงจุดนี้คือจุดที่เทศบาลตำบลปากน้ำพบน้ำเสียเมื่อสามสิงหาคมที่ผ่านมาหลังเข้าตรวจสอบพื้นที่บริษัทโกลเด้นเวลจำกัด ส่วนจุดนี้คือจุดที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีเพราะพบน้ำเสียเมื่อช่วงเวลาเดียวกันนี้ของปีที่แล้ว ทั้งสองจุดอยู่ห่างกันเพียงหนึ่งร้อยเมตรเจ้าของที่ดินอ้างเหมือนกันว่าถูกบุคคลภายนอกลักลอบนำของเสียมาทิ้ง แต่ก็มีร่องรอยการขุดคันดินออกให้น้ำเสียไหลผ่านและมีร่องรอยการทำลายคันดินที่เป็นรอยต่อกับพื้นที่เกษตรของชาวบ้าน และนี่เป็นถนนสายเดียวที่ตัดผ่านที่ดินแปลงนี้เมื่อพิจารณาจากลักษณะทางกายภาพชี้ให้เห็นว่าหากมีผู้นำน้ำเสียเข้าไปลักลอบทิ้งจะต้องผ่านประตูและผ่านป้อมยามของบริษัทโกลเด้นเวลเข้าไป
พอต้นเหตุเนี่ยอพอเราดูจากสถานที่แล้วเนี่ยบรรยากาศในเนี้ยคือมันเป็นที่สูงนะครับที่สูงและคลองคลองด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นที่ต่ำนะครับก็มี มีฝนตกหนักนะครับสองสามครั้งนะครับแล้วก็มีเหตุเหตุการณ์ที่ที่เห็นเนี่ยที่เขาขุดร่องร่องออกไปเนี่ย เราไม่รู้เจตนานะครับว่ามันมาจากฝนหรือมาจาก แหล่งแหล่งตรงนี้แต่ในการที่ลงพิสูจน์แล้วทางนายอำเภอนะครับทางสิ่งแวดล้อมทางอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับก็มาลงพื้นที่แล้วก็คือ น้ำ ออกจากที่นี่ลงสู่คลองสาธารณะครับ
เอาเลยครับ นี่เป็นสภาพน้ำในพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านคลองมะกอกตำบลปากน้ำซึ่งเชื่อว่าได้รับผลกระทบจากน้ำเสียที่ไหลเข้ามาปนเปื้อนกินพื้นที่รวมประมาณสามร้อยไร่ ผู้ใหญ่บ้านคลองมะกอกคือผู้ได้รับการร้องเรียนและสำรวจพบจุดที่เป็นรอยต่อกับที่ดินของบริษัทโกลเด้นเวลว่าเป็นจุดที่มีน้ำเสียไหลเข้ามาปนเปื้อน
ก็มีลูกบ้านแจ้งเมื่อวันที่สามสิงหา ก็เลยมาดูกัน มันก็ดำมากเลยอ่ะ แล้วตรงตรงปากปากหลอดไอ้ที่ไหลลงไปเนี่ย มันก็จะมีตะกอนไปตกค้างอยู่ เหนียวข้นเหมือนกับ เป็นคราบน้ำมัน
แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นที่มาจากแหล่งเดิม
ครับ ก็เลยเดินสำรวจกัน ก็เลยมาเจอ ต้นตอก็ออกจากตรงนี้จริง ก็เลยแจ้งทางบริษัทเขาก็ลงมา ตรวจสอบด้วยกัน
น้ำเสียที่พบในอำเภอบางคล้าถูกเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมว่าเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่โดย Thai PBS ตรวจสอบเบื้องต้นได้ข้อมูลว่ามีค่าความเป็นกรดสูงค่าความสกปรกเกินกว่ามาตรฐานถึงสองร้อยเท่าค่าสารละลายในน้ำเกินมาตรฐานประมาณสิบเท่า และมีค่าไนโตรเจนเกินมาตรฐานกว่าแปดเท่าทำให้น้ำที่ปนเปื้อนไม่สามารถใช้การได้แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนา Thai PBS รายงาน